โอ้มีดาบสามเล่มหรือว่าจะเป็น
ฉันเพิ่งจะเคยเห็นดาบที่อ่อนพลิ้วเป็นครั้งแรก
ดาบที่มีแต่กำลังจะไร้ความแข็งแกร่ง
นายใช้ดาบนั่นฟันเรือลำนี้ด้วยเหรอ
แน่นอน
เข้าใจละ สุดยอดจริงๆ ที่ฉันออกทะเลมาก็เพราะอยากจะพบกับนายนี่แหละ
ต้องการอะไรล่ะ
เป็นหนึ่งในโลก
ฮะ งี่เง่า
ว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ มาดวลกันเถอะ
ดวลเหรอ เจ้าคนอ่อนแอที่น่าสังเวช ถ้าหากเป็นนักดาบแล้วก็ไม่ต้องถึงขั้นปราดาบกันก็น่าจะมองออกว่าฝีมือเราห่างกันแค่ไหน ที่จะมาท้าดวลกับข้าแบบนี้ เป็นเพราะความกล้า หรือว่าความโง่เขลากันแน่
เพื่อความฝันของฉันต่างหาก และเพื่อ สัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อนสนิทด้วย เอ้ยนั่นแกขี้ทำอะไรอ่ะ
ข้าไม่เหมือนกับพวกโง่เง่าที่ต้องทุ่มพลังทั้งหมดเพื่อล่ากระต่ายหรอกเลย ถึงเจ้าจะเป็นนักดาบที่พอมีชื่อเสียง แต่ที่นี่ก็เป็นทะเลที่อ่อนแอที่สุดในทะเลทั้งสี่เขต East Blue เสียใจด้วยนะที่ข้าไม่มีมีดเล่มเล็กกว่านี้แล้ว
จะดูถูกคนก็ให้มันมีขอบเขตบ้าง ตายไปแล้วจะมานั่งเสียใจเหรอ
เจ้ากบในกะลาหัดออกมาดูโลกสักบ้าง
ดาบพายัพ อะไรกัน ขยับไม่ได้ มันทำทั้งมันเนี่ย ทั้งที่ไม่เคยมีใครรอดจากท่านี้ แต่มันกลับใช้ของเล่นแบบนี้ เรื่องบ้าๆแบบนี้มัน ฝีมือต่างกันขนาดนี้เชียวเหรอ ไม่จริงนะ จะห่างกันขนาดนี้ได้ยังไง เยอะโลกเราไม่ห่างกับมันถึงขนาดนี้หรอก เยอะ
ล้อเล่นเลยลูกพี่เอาจริงสักทีสิครับ
ลูกพี่
มันต้องไม่ห่างขนาดนี้สิ เยอะ
เป็นดาบที่บ้าคลั่งไร้สติสิ้นดี
ฉันฝึกมาเพียงเพื่อเอาชนะหมอนี่
เจ้าแบกรับอะไรอยู่ใฝ่หาความแข็งแกร่งไปเพื่ออะไรเจ้าคนอ่อนแอ
นี่ ยังไงฉัน ก็จะแพ้ไม่ได้อย่างเด็ดขาด ดาบ
ก็ดีนี่ นักดาบอันดับหนึ่งของโลกเหรอเป็นถึงพวกของราชาโจรสลัดถ้าแค่นั้นยังทำไม่ได้ก็แย่สิ
ปราบพยัคฆ์
อยากให้มีดเสียบทะลุหัวใจหรือไง ทำไมไม่ถอย
ไม่รู้สิ ตัวฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ถ้าถอยไปจากตรงนี้ล่ะก็ ฉันรู้สึกว่าเรื่องสำคัญหลายๆอย่างทั้งคำสาบานคำสัญญา มันจะสูญสลายไปหมด คือฉันไม่สามารถกลับมายืนตรงนี้ได้อีกเป็นครั้งที่สองยังไงล่ะ
ใช่มาเรียกว่าความพ่ายแพ้
<laughs> มันยิ่งถอยไม่ได้เลย
แม้จะต้องตายเลย
ไม่ตายยังดีสักกว่า
จิตใจช่างแข็งแกร่งจริงๆยอมตายแต่ไม่ยอมแพ้งั้นเลย จะดู บอกชื่อมาสิ
โรโรโนอาโซโล
ข้าจะจำไว้ จะเป็นคนที่เข้มแข็งมาก แล้วก็ เพื่อให้เกียรติในฐานะนักดาบข้าจะใช้ดาบดำเล่มนี้ปลิดชีวิตเจ้าซะ
ขอบใจนะที่อุตส่าห์ให้เกียรติ
ชักดาบออกมาแล้ว
ดาบที่ฟันเรือขาดได้อะ
นี่ก็เป็นการโจมตีครั้งสุดท้าย ได้เป็นหนึ่งในโลก ไม่ก็ตาย
ยุย
หยุดเถอะลูกพี่พอเถอะคร
เคล็ดัวิชาลับดาบสามเล่ม
บ
ตาย
เพลงดาบ3,000โลก แพ้แล้ว ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าฉันจะมีวันแพ้ นี่แหละพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
ทำอะไรเนี่ย
แผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
ยอดเยี่ยมมาก
ซาลา